สวัสดีปีใหม่ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่แล้วนะครับ วันที่ 1 มกราคม 2564 ก็เป็นวันแรกของปีนะครับ ในฐานะในช่องของจอมือทองสอนเลี่ยมพระนะครับ ก็เราอยู่กันมานานแล้วสำหรับคนที่ติดตามผมนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาสอนเลี่ยมพระนะครับ ก็มาสวัสดีปีใหม่กันนะครับ เพราะว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าขอให้คุณพระคุณเจ้านะครับ คุ้มครองพี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามช่องจอมือทองในการสอนเลี่ยมพระนะครับ ในคนที่เป็นลูกค้าก็ดี ในคน ที่เป็นคนที่ติดตามช่องผมก็ดีนะครับ ในการ สอนแล้วก็ทำเลี่ยมพระนะครับ บางคนก็ฝึกตามแล้วก็เป็นแล้วบ้าง หรือบางคนก็ยังไม่เป็นก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เจออะไรหลายอย่างนะครับสำหรับคนที่ อยากจะทำอาชีพเลี่ยมพระจะฝึกเลี่ยมพระแล้วเจอปัญหานะครับ ได้โทรมาสอบถามพูดคุยกันเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ คนที่ได้ซื้ออุปกรณ์เลี่ยมพระก็ดีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นลูกค้าเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับ ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันขึ้นปีใหม่ วันที่ 1 มกราคม 2564 นะครับ ก็เวลานี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าละนะครับ ก็ ถือเป็นโอกาสดีนะครับ เป็นวันแรกของปี ก็ถือว่า ถือโอกาสนะครับ มาอวยพรปีใหม่ให้ซึ่งกันและกันนะครับ และในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ไอ้โรคโควิด -19 เนี่ยนะฮะมันได้เข้ามา คุกคามได้มาเข้ามาในชีวิต ของเรามากมายเลยนะครับทำให้พวกเราเนี่ย ได้สูญเสียโอกาสดีๆนะครับ ในการหาเงินหาทองเนี่ย ปิดกั้นหลายอย่างนะครับทำให้เราสูญเสียโอกาสดีๆไปนะครับ วันนี้เนี่ย ก็มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็อย่าท้อนะครับ ถามว่ามันก็มีบ้าง แต่ว่าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ สำหรับคนที่ กำลังมองหาหรือว่ากำลังคิดนะครับ อยากโดยเฉพาะคนที่อยากจะเลี่ยมพระเนี่ย กำลังคิดอยู่จะลงทุนดี ซื้ออุปกรณ์ดีจะลงทุนเรียนหรือไม่เรียนดีเนี่ยนะครับ ก็ให้รีบตัดสินใจ ถ้าใครที่ทำงานอยู่กับบ้าน นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานประจำมันนะ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโควิดพวกนี้นะครับ อาชีพเลี่ยมพระผมก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่เลว อีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่เราทำอยู่กับบ้านเนี่ย จะทำเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมเนี่ย ก็ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่กำลังตัดมัวลังเลตัดสินใจนั่นแหละ ชีวิตของเรามันไม่แน่นอนครับ ผมไม่ได้ว่า จะว่าใครจะแช่งใครนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยากทำอะไร รีบตัดสินใจเลยครับ โอกาส ในชีวิตเนี่ยมันไม่รู้นะผมความรู้สึกผมว่ามันเริ่มจะเหลือน้อยอ่ะ ยิ่งเรามีโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้เหมือนโรคโควิดเนี่ย โควิด -19 เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาในชีวิตเราจะเข้ามาในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับที่มันได้ฆ่าชีวิตไปตั้งกี่ล้านคนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะประเมินตรงนั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีโอกาสอยากจะทำอะไรเนี่ยให้รีบทำเลย อยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยากจะทำมาค้าขายอะไรเนี่ยให้รีบทำ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ ลงทุนไปแล้วในยุคนี้ มันดูจะยากสักหน่อยนะครับแต่ก็ลองทำดูนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเลี่ยมพระเนี่ย อาชีพสายเลี่ยมพระเนี่ย ผมบอกเลยว่า ลงทุนไปเนี่ยคุ้มต่อให้จะยุคไหนก็ตามเนี่ย เราทำ ยุคนี้มันมีโควิดเข้ามาใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้ไปเปิดร้านเนี่ย เราก็ทำอยู่กับบ้านยิ่งคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็รับเป็นงานเสริมได้วันละ 200-300 2 3 4 5 5 องค์เนี่ย ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ ในจริงๆวัตถุประสงค์หลักๆวันนี้ ก็อยากจะมาอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้อง ที่ติดตามช่องจ.มือทองของผมนะครับวันนี้ก็ พูดอีกครั้งหนึ่งขอให้คุณพระคุณเจ้านะครับคุ้มครองพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีเงินมีทองใช้ในปี 2564 แล้วก็ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภ ตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ ผมในฐานะ ช่อง จ.มือทองสอนเลี่ยมพระนะครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้นะครับคุ้มครองให้พี่ๆเพื่อนๆ ที่ติดตามช่อง จ.มือทองนะครับทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญตลอดไปขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาขอขอบคุณมากครับผม